ยากระษัยเส้นเอ็น ตำรับยาใช้รักษากลุ่มอาการและโรคทางกระษัยเส้นเอ็นที่จะกล่าวต่อไปนี้ เป็นกลุ่มยาที่ใช้รักษาอาการผิดปกติอันเกี่ยวกับความเสื่อมของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและผังผืด ได้แก่โรคอัมพฤกษ์อัมพาตและโรคกระษัยต่างๆ มีดังนี้ 1. ยาแก้เส้นเอ็นพิการและโรคเถาดาน 1.1 ยานหารู โกดพุงปลา เทียนดำ มหาหิง ขิงแห้ง พริกไทย ว่านน้ำ หญ้าตีนนกใบกระวาน เถาสะค้าน เกสรบัวหลวงแดง เกสรบัวหลวงขาว เกลือสินเธาว์ แก่นขี้เหล็ก พญามือเหล็ก รวมสรรพยา 14 สิ่งเสมอภาค ทำเป็นยาผง ละลายน้ำมะกรูด น้ำมะนาว น้ำส้มซ่า หรือน้ำส้มสายชูก็ได้ รับประทานแก้เส้นเอ็นพิการ เช่นเส้นสุมนาพิการให้ผูกดวงใจ ให้สวิงสวายทุรนทุรายหิวโหยหาแรงไม่ได้ เส้นอัมพฤกษ์พิการให้กระสับกระส่าย ให้ร้อนให้เย็น ให้เมื่อย ให้เสียวไปทั่วสะพางกาย 2. ยานวหอย เปลือกหอยแครง เปลือกหอยโข่ง เปลือกหอยขม เปลือกหอยนางรม เปลือกหอยพิมพการัง เปลือกหอยสัง เปลือกหอยตาบัว เปลือกหอยมุก เปลือกหอยกาบ กระดูกเสือ กระดูกวัว กระดูกแพะ กระดูกเลียงผา สรรพยา 13 สิ่งนี้เผาให้ไหม้แล้วชั่งเอาหนักสิ่งละ 1 บาท รากดองแตก 6 สลึง รากส้มเสี้ยว 6 สลึง รากส้มสันดาน 6 สลึง หัสคุณเทศ 2 บาท รากมะตาดเครือ 10 สลึง พริกไทยเท่ายาทั้งหลาย วงเล็บหนัก 22 บาท รวมสรรพยา 19 สิ่งทำเป็นยาผงแก้เถาดานแก้เส้นเอ็นอันกำเริบต่างๆ เอาขี้เหล็กผักสำโรงงวงตาลช้าแป้นต่อไส้ผักโหมหนาม หญ้าพันงูแดงบอระเพ็ดยาทั้งนี้เผาให้ไหม้แล้วชั่งเอาหนักสิ่งละ 1 บาท ปูนขาว 2 หรือ 3 บาทก็ได้ แช่น้ำด่างอุ่นไฟให้ร้อน เป็นน้ำกระสายยาละลายยารับประทาน 1.3 ยาถ่ายเส้น เทียนทั้ง 5 หนักสิ่งละ 2 สลึง ยาดำ 1 บาท ขี้เหล็กทั้ง 5 สมอทั้ง 3 มะขามป้อม ใบมะกา แห้วหมู รากตองแตก โกดน้ำเต้า บอระเพ็ด ขมิ้นอ้อย สรรพยา 11 สิ่งนี้หนักสิ่งละ 5 สลึง ฝักราชพฤกษ์ 5 ฝักเถาวัลย์เปรียงสดใส่ให้มาก รวมสรรพยา 19 สิ่งทำให้เป็นยาหม้อต้ม 3 เอา 1 แทรกดีเกลือตามกำลังธาตุหนักเบา รับประทานชำระน้ำเหลืองและเสมหะแก้เส้นเอ็นพิการ 1.4 ยาประคบแก้เส้นเอ็นเสีย ไพลสดใบมะขามสดใบส้มป่อยสดใบโคคลานสดใบเถาเอ็นอ่อนสด สรรพยา5สิ่งนี้เสมอภาคตำพอช้ำๆห่อผ้าทำเป็นลูกประคบ <coughs> เอาวางลงบนปากหม้อน้ำเดือดให้ไอร้อนรมให้ร้อน เอามาประคบรีดตรงเส้นที่พิการแก้เส้นเสียมือเท้าตายดีนัก 1.5 ยาแก้เถาดานหัวแห้วหมูสดบอระเพ็ดสดไพลสดกระชายสด ใบมะขามสดยาดำดินประสิวเกลือรวมสรรพยา8สิ่งเสมอภาค ตำเป็นยาสดปั้นลูกกลอนรับประทานเวลาเช้าแก้ท้องเป็นดานเป็นก้อนเป็นเถาหาย 1.6 ยาดานประสิทธิ์ มูลฝิ่นหนัก1สลึงลูกจันดอกจันกระวานกานพลูกัญชาเทียนดำเทียนขาว สีเสียดเทศสรรพยา8สิ่งนี้หนักสิ่งละ1บาท มหาหิง6สลึงการบูร2บาทยาดำ3บาทเจตมูลเพลิง4บาทรงทอง6บาทพริกไทย7บาทโหราเท้าสุนัข16บาท รวมสรรพยา16สิ่งทำเป็นยาเม็ดกลมกลืนเป็นลูกกลอน รับประทานเวลาก่อนเข้านอนแก้กระษัยเถาดานในท้องแก้ท้องอืดแก้เส้นท้องตึงปวดท้องเพื่อลมต่างๆแก้ริดสีดวง8ประการ ยาขนาดนี้สรรพคุณดีมากเสียแต่การทำค่อนข้างยากเพราะโหราเท้าสุนัข เนื้อข้างในมีลักษณะเป็นยางเหนียวถ้าเอาลงรางบดจะไม่แหลกและติดลูกราง กระเด็นออกนอกรางหมดต้องทำดังนี้ ชั้นแรกเอาลูกจันดอกจันกระวานกานพลูกัญชาเทียนดำเทียนขาวสีเสียดเทศเจตมูลเพลิงพริกไทยใส่รางบดร่อนให้เป็นผงละเอียดเก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งชั้นที่สองเผาโหราเท้าสุนัขลงตำในครก ใหญ่พอแหลก ตรงนี้น่าจะเป็นคำว่าเอานะ เอาโหราเท้าสุนัขลงตำในครกใหญ่พอแหลก จึงใส่มูลฝิ่นมหาหิงการบูรยาดำรงทอง รวมลงไปตำพอแหลกแล้ว จึงเอาผงยาที่บดเก็บไว้นั้นใส่รวมลงไป ใส่รวมลงตำเป็นชั้นที่สาม พอเห็นเข้ากันดีจึงกดออกจากครกเอามาปั้นเป็นเม็ดกลมตากแดดให้แห้งตามวิธีนี้ก็ยังไม่สะดวกและไม่ได้เนื้อยาที่ละเอียดนัก คิดหาหนทางแก้ไขให้สะดวกดียิ่งขึ้น และถ้าใครคิดได้กรุณาเผยแพร่กันต่อๆไปเพื่อเป็นประโยชน์ในวงการเภสัชกรรมด้วยเถิน 1.7 ยาแก้เถาดานและกระสายกล่อน เบญจกูล แห้วหมู บรเพชร ไพล กะทือ ข่า แสมสาร แสมทะเล แก่นขนุน แกแล ส้มกุ้งทั้งสอง แก่นสน ลูกจัน ดอกจัน กระวาน กานพลู ยาดำ สรรพยา 22 สิ่งนี้ หนักสิ่งละ 1 บาท เถาวัลย์เปรียง 6 บาท แก่นขี้เหล็ก 6 บาท ดีเกลือ 8 บาท สมอเทศ 15 ผล สมอไทย 15 ผล สมอดีงู 5 ผล มะขามป้อม 20 ผล รวมสรรพยา 29 สิ่ง ทำเป็นยาหม้อต้มรับประทานแก้เถาดานและกระษัยกล่อน 1.8 ยาไพศาลี ลูกจันหนึ่งเฟือง ดอกจันหนึ่งสลึง กระวานหนึ่งสลึงเฟือง กานพลู2 สลึง ดีปลี2 สลึงเฟือง พิลังกาสา3 สลึง ว่านน้ำ3 สลึงเฟือง เกลือสินเธาว์1 บาท เทียนดำ1 บาทเฟือง เทียนแดง5 สลึง เทียนขาว5 สลึงเฟือง เทียนข้าวเปลือก6 สลึง บุกรอ6 สลึงเฟือง การบูร7 สลึง สมอเทศ7 สลึงเฟือง สมอไทย2 บาท สมอพิเภก2 บาทเฟือง โกดสอ9 สลึง โกดขมเหลา9 สลึงเฟือง ขิงแห้ง10 สลึง เจตมูลเพลิง1 สลึงเฟือง หัสคุณเทศ11 สลึง กัญชา30 บาท พริกไทยอ่อน60 บาท รวมสรรพยา 24 สิ่งทำเป็นยาผงละลายน้ำผึ้งน้ำอ้อยแดง หรือน้ำนมโครับประทานครั้งละหนัก1 เฟืองถึง1 สลึง แก้กล่อน5 จำพวก แก้หืดไอ5 จำพวก แก้กุดถัง5 จำพวก แก้เสมหะ10 จำพวก แก้ตามืดตามัว แก้หูอื้อหูตึง แก้ลมมักให้ไอลมมักให้สะทกสะท้านตัวร้อนสั่น ลมปัตตฆาตลมมักให้หาวเรอให้รากให้สะอึก ลมทักขิณคุณ ลมกุมพันธยักษ์ ลมสะแกเวียน ลมขัดในอก ลมปวดมวนในท้องในลำไส้ อันทำให้เผลอสติหลงลืมลมวิตกวิจารนอนไม่หลับ 1.9 ยาไฟประไลกัน ตรีกระตุกกระเทียมสรรพยา4 สิ่งนี้หนักสิ่งละ4 บาท ขมิ้นอ้อยข่าไพลกระทือเปลือกมะรุมสรรพยา5 สิ่งนี้หนักสิ่งละ5 บาท เจตมูลเพลิงสารส้มแสมทะเลการบูรผิวมะกรูดสรรพยา5 สิ่งนี้หนักสิ่งละ6 บาท รวมสรรพยา15 สิ่งทำเป็นยาผงละลายน้ำร้อนหรือสุรารับประทาน แก้จุกเสียดปวดท้องป่วงใช้ในการคลอดบุตรเป็นยาขับเลือด 1.10 ยาอนันตคุณ ขิงแห้งดีปลีกระวานกานพลูการบูรสรรพยาทั้ง5 สิ่งนี้หนักสิ่งละ1 บาท ยาดำ2 บาท มหาหิง3 บาท พริกไทยเท่ายาทั้งหลาย รวมสรรพยา8สิ่งทำเป็นยาผงละลายน้ำร้อนหรือสุราละลายน้ำหรือละลายน้ำผึ้งปั้นเม็ดลูกกลอนก็ได้รับประทานแก้กระษัยแก้เส้นแก้ลมต่างๆ 1.11 ยาวิสัมพยาใหญ่ โกฐทั้ง5กระวานกานพลูอบเชยเทศสมุนละแวงน้ำประสานทองสตุสมอเทศสมอไทยรากไคร้เครือว่านน้ำบรเพชร พญารากขาวขิงแห้งสรรพยา17สิ่ง นี้หนักสิ่งละ1 สลึง ลูกผักชีลา1 บาท ลูกจัน1 บาท ดอกจัน2 บาท ดีปลีเท่ายาทั้งหลาย รวมสรรพยา21สิ่งนี้ทำเป็นยาผงละลายน้ำร้อนหรือสุรา หรือละลายน้ำผึ้ง ปั้นเป็นลูกกลอนรับประทานแก้จุกเสียดปวดท้องป่วงแก้ลมต่างๆ แก้ในกองปฐวีธาตุ 1.12 ยาประสะน้ำขิงโกฐทั้ง5เทียนทั้ง5พริกไทยสมอเทศสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมจันทั้งสองเปราะหอมแห้วหมูใบหนาดใบกะเพราดอกบุญนาคลูกผักชีลาลูกจันดอกจันกระวานกานพลูลูกเย็น ชะเอมเทศการบูรน้ำประสานทองสตุเปลือกสมุลแว้งรากไคร้เครือสรรพยา33สิ่งนี้หนักสิ่งละ2 สลึงว่านน้ำ1 บาทดีปลี1 บาทขิงแห้ง6 บาท รวมสรรพยา36สิ่ง ทำผงบดด้วยน้ำร้อน ทำผงบดด้วยน้ำร้อน ปั้นเม็ดไว้ละลายน้ำร้อนรับประทาน แก้ลมแน่นเฟ้อจุกเสียดแก้ลมในกองธาตุให้มือเย็นเท้าเย็นและลมหาวเรอ ถ้าจะแก้ลมจับหัวใจทำให้จิตฟุ้งซ่านเอากฤษณาฝนละลายน้ำยาให้รับประทาน แก้ลมเพื่อเสมหะละลายน้ำส้มซ่าให้รับประทานน้ำกระสาย ยักใช้ตามสมควรแก่โรค 1.13 ยามหาระงับ ลูกสะบ้าเลือดลูกประคำดีควายเบี้ยจันกระดูกงูเหลือมสรรพยา4สิ่งนี้หนักสิ่งละ10 บาทสุมไฟให้สุกระอุดีเม็ดมะนาว10 บาท รวมสรรพยา5สิ่งทำผงบดปั้นเม็ดตากแดดให้แห้งใช้แก้โรคอหิวานับถือกันมาแต่โบราณกาลเวลาจะใช้ยักน้ำกระสายตามอาการดังนี้ แก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อรับประทานกับน้ำดีปลีต้มแก้จุกเสียดรับประทานกับน้ำกำมะถันเหลืองต้ม แก้ลงท้อง รับประทานกับน้ำเปลือกแค ไผ่เทียนใบทับทิมขมิ้นอ้อย เอาอย่างเดียวก็ได้หลายอย่างก็ได้รวมกันต้มแก้อาเจียนรับประทานกับน้ำลูกยอเผาไฟ ลูกผักชีเทียนดำต้มแก้กาละสิงคลีรับประทานกับน้ำมูดน้ำครำแก้เพ้อรับประทานกับน้ำดอกไม้แก้ขัดเบา รับประทานกับน้ำรากหญ้าคาต้มแก้ขัดหนักรับประทานกับน้ำสมอไทยต้มแทรกดีเกลือแก้คางแข็งคอแข็งทากับน้ำมะกรูด 1.14 ยาประสะการพลูเทียนดำเทียนขาวตรีกระตุกสัพพยา5สิ่งนี้หนักสิ่งละ1สลึงน้ำประสานทองสตุ2สลึงไพลแห้ง2สลึงโกดสอ กำมะถันเหลืองกำมะถันแดงกฤษณาอย่างดีกระลำพักสลัดใดการบูน เปลือกเพกาเปลือกขี้อ้ายสัพพยา8สิ่งนี้หนักสิ่งละ1บาทการพลูเท่ายาทั้งหลาย รวมสัพพยา16สิ่งทำผงบดด้วยน้ำครั่งต้มปั้นเม็ดตากแดดให้แห้งรับประทานแก้อุจจารธาตุอัลลามกซึ่งกระทำให้ปวดมวนเป็นลม <coughs> เป็น สัมหะโลหิตเป็นเสมหะโลหิต น้ำไพลและกระทือเผาไฟต้ม 1.15 ยาอุทัย จันแดงจันเทศจันชมดจันทนากระแจตะนาวสัพพยา5สิ่งนี้หนักสิ่งละ1บาทเกสรทั้ง5โกฏจุลาลัมพารากมะกรูดเหมือดคน สัพพยา9สิ่งนี้หนักสิ่งละ2บาทเนื้อครั่ง4บาทฝางเสน27บาทรวมสัพพยา16สิ่ง เอาฟางต้มเคี่ยวเสียส่วนหนึ่งเอาสัพพยานอกนั้น ต้มเคี่ยวอีกส่วนหนึ่ง แล้วเอาน้ำยาทั้งสองแผนกนี้มารวมกันเคี่ยวจนข้นเอาแอลกอฮอล์บริสุทธิ์สำหรับกัดยาใส่1 ใน 8ของน้ำยานั้นแล้วแทรกพิมเสนชะมดน้ำ หัวน้ำมันกุหลาบไฟพอสมควร หยดลงในน้ำสะอาดพอเป็นสีชมพูอ่อนๆรับประทานแก้อ่อนเพลียระเหี่ยใจ แก้ร้อนในกระหายน้ำถอนพิษสำแดงใช้รับแขก จบยากระษัยเส้นเอ็น